สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะ พา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่าง นนทยาพารวย กับพ่อคนเมืองสุรินทร์ในโค้งสุดท้ายนะครับ ท่านผู้นี้เป็นฝันเห็นไฟไหม้รถทั้งคันเลยนะครับ ทะเบียนรถก็เห็นชัดเจนที่เป็นได้ก็ตามไปฟังไปดูนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน นะครับ ที่เป็นได้ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะมันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ เลขความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อคนสุรินทร์นะคะ โค้งสุดท้ายพ่อแล้วฝันว่ารถคันหนึ่งแลนมานะคะแลนมาแล้ว ถอยมาถอยมาไฟมาใหม่รถอยู่หน้าบ้านเพิ่นนะคะใหม่ทั้งคันนะคะจำได้ทะเบียนรถ เลขมีซีโตจำได้แม่นนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์โค้งสุดท้ายนะคะในงวดวันที่ สิบหกสิงหาสองห้าหกหกนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อโทษหลายๆเด้อค่ะพ่อโทรมาหนูบ่ได้รับหนูตั้งระบบสั้นไว้บ่ได้ยินเสียง
พ่อ
ค่ะ เป็นยังไงค่ะ
พอดี
ฮะ
พอพันมองไปขึ้นว่านะนะ
อ๋อจะเป็นโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
เออมันขึ้นจะเป็นนะ
ค่ะค่ะ
มัน พันเขาเดียวนึงหรอก
ฝันหน่อยๆฝันเป็นโตหรือฝันเป็นปัญหาค่ะพ่อ
มันมันเป็น ฝันฝันว่ารถเขา ฝันว่าอันนี้นะ มันประมาณ ที่ที่สามกว่าๆนะจังฝัน
ค่ะ
อันนี้ฝันว่านอนนอนเล่นอยู่ในเตียงนะพอไปแต่ไปนอนพอก็นอนเล่นในเตียง มันมันไม่รถเก๋งคันหนึ่ง คันสีขาวขาวทะเบียนมันตัวเลขมันสีเขียวเขียวทะเบียนมัน ถอยขี่รถใกล้นั่นพอไปเต็นนี่มันก็ถอยลงมาขึ้น ถอยถอยขึ้นมาจอดอยู่หน้างานพอ โยโย่ให้เกิดไม่ลุกไม่เลย
อ๋อไฟไหม้รถ
พอกันนึกตกใจ ตกใจพอกันพอดีคือผมมีเจ้าของมันเจ้าของไม่จึงไหนเงินเจ้าของมันโยนในรถเกิดมงหมดอ่ะแต่ไฟมันใหม่ มัน ไม่เบิดรถเลย
อืม จำทะเบียนได้ปะค่ะ
แนมเห็นทะเบียนนั่นแนมมันโอ้ยรถไฟน้อยนี่นอกคือจังบ่เคยเห็นมาบางทะเบียนคนหน้า แนมไป จำได้แม่นเลย เลขทะเบียนมัน เลขทะเบียนมันสามเก้า สามเก้าเจ็ด เก้าเออจำได้
สามเก้า เจ็ดเก้า
นะ
เลขรถ
อ่า เล่นเล่นใกล้นั่นพอไปไหนที่นี่ที่นี่มันแดนไปคือมันเป็นต่างน้ำมันเจ็บถอยมาอย่างเงี้ยนี่
อืม
แต่ว่าพอตกใจเนาะ พอรู้ขึ้นมาว่างันที่รถไฟนอนนี่เนาะเฮ้ยเจ้าของมันมาลงมาจากรถ จังไงไฟลุกปุ้มเลย
เพิ่นแล่นไปแล้วเพิ่นลอยเพิ่นแล่นไปแล้วเพิ่นแล่นถอยมาบ่พ่อ
อ่าถอยมาถอยมาอย่างเงี้ยนี่ ถอยมาขึ้นหน้างานไหนกัน จอดปั๊บจอดปั๊บไฟลุกปุ้มเลย พอก็เลยว่าโอ้ หลวงปู่คงมาจำเลยของเป็นบ่จังไหนนอกครับ โอ้โหดอกแนวฝัน แนวฝันฝันเขาเยี่ยวเนาะ แล้วพอตกใจจะเดินมันอดตีโจ้เดี๋ยวให้แม่ฟัง ก็เลยให้แม่แม่ไปจุดธูปดูหน้ามึงมันเป็นเลขจุดด้วยกันบ่ แม่ไปจุดธูปได้
ค่ะ
หนึ่งเก้าสาม
อืมเพิ่นไปจุดธูปเลขมีสามตัวมาค่ะหนึ่งเก้าสาม
จ้า พอกระยานพอกระยานเลขเจ็ดกับเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นตัวด้วยกัน
แม่นค่ะ
พอกระเลยว่าคือแม่นอ่านมันมัน มันอันมันหนึ่งแต่ที่มันจัดจากตาลงมันที่หนึ่งเก้าสามตาขึ้นมันที่หนึ่งเก้าแปดสามเก้าหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าถ้าแม่นคอกระเลยมันแป้ไหมว่า บางที ขนาดไปเขาแป้นะพอกระเลยว่า แล้วมันนี่ตัวนี้บ่สามเก้าเจ็ดนี่บ่พอเจ้า ไอ้แนวแนวทะเบียนรถมันแนบเนื้อสัตว์ได้ไหน
ค่ะ
สามเก้าเจ็ด เก้า
สามเก้า
สี่โจ้เด็กสี่โจ้น่ะ
สามเก้าเจ็ดเก้า
อืม ก็ได้ว่าโอ้ยมัน เป็นจะมาจำเรียกวนบ่จังไหนปูจะมองมาบอก จะมีนับก็เว้นขึ้นมาเมียบอกให้แม่ไปจุดถูกเมื่อวานเราเอ้ยไปจุดถูกมึงเนี่ยมันตัวไหนเนี่ยมันก็ไปจุดถูก มันก็ได้ต้นจริง
หนึ่งเก้าสามมันบ่ค่ะ
อ่าหนึ่งเก้าสาม
อืม
แต่ว่าพอนั้นมันใจว่าคันแม่นพอฝันเห็น สึกสึกกันรถรถรถคันที่มาจอดเนี่ย การจะแม่นว่าเป็นมาบอกเลขกันให้หมุนเอานำทะเบียนรถเนี่ยนะเด้อ
ก็เป็นสามเก้ากับเจ็ดเก้ามันบ่ค่ะพ่อ
อ่าก็แม่นเลขสามตัวกันติด สามเก้าเจ็ดไป
สาม อ่าหมุนสามตัวจะเป็นสามเก้าเจ็ด
ครับ พอพอทะเบียนเลขทะเบียนเลขทะเบียนรถสี่ตัวน่ะมันเป็นเลขสองตัว
แม่นค่ะมันมีสามเก้ากับกับเจ็ดเก้า
นั่นน่ะ มันมันก็จำจำคันมันไฟไฟมันใหม่เพราะรถนี่พอมันออกถึงบัตรตัว แต่มันมันออกได้
แม่นค่ะ
พอ พอไอ้โอ้มันใจ พอมันใจ ตัวนี้นะก็จะแม่นตัวนี้นะเราจึงมาเห็นเห็น
เป็นทะเบียนรถที่รถไฟใหม่เป็นสามเก้าเจ็ดเก้าแล้วแม่เพิ่นไปจุดธูปเสียงท้ายอยู่หน้าว่าเลขจะตรงกันบ่เป็นเลขหนึ่งเก้าสาม
ครับ
ตรงนั้นน่ารักอะ
ตัดจากเลขธูปลงมาเพราะว่ามั่นใจเลขสามเก้าเจ็ด ตัดลงมาให้แล้วก็ตัดสองตัวให้สามเก้ากับเจ็ดเก้านนทิยาตัดถือว่าค่ะ
อ่า อ่าแต่โยเอาเลขสามตัวนี่เด้อเลขสามตัวเขียนมาเลยแต่ก็วงกลมไปนะ
วงกลมตัวใดค่ะพ่อ
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
สั่นนะพอพอมันเลขเลขที่โตมันซ้ำเลขสามตัวน่ะ
มันเป็นเลขเบิ้ลมันก็ซ้ำเลขสามตัว
อ่าอ่า
เลขมันเป็นเลขเลขเบิ้ลท้ายมันก็ เลขหาบมันก็ซ้ำเลขสามตัว
อ่า แล้วพอพอพอกันนี้ มันใจตัวนี้นะมันนามันเป็นสิ่งโชคลาภก็ขอให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเป็นจังไหนก็ ซื้อกันจะจะซื้อหลายหลายเด้อซื้อพบอยู่พบฟังเจ้าของเด้อ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะโค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกหกนะคะเพิ่นฝันว่ารถแล่นมาหน้าบ้านเพิ่น ถอยมาถอยมาแล้วก็ไฟไหม้รถนะคะเป็นเลขทะเบียนรถเลขรถคือสามเก้าเจ็ดเก้านะคะเพิ่นไกลแม่ไปจุดธูปอยู่หน้าเสียงท้ายเป็นหนึ่งเก้าสามนะคะ เพิ่นก็เลยว่าตัดลงมาจะเป็นสามเก้าเจ็ดหรือสามเจ็ดเก้าเพิ่นให้นนทิยาวงกลมคือสามเจ็ดเก้านะคะ เลขสองตัวตัดให้ก็คือสามเก้ากับเจ็ดเก้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของ พ่อคนสุรินทร์นะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ครับกับวางไม้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านของเทนยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อคนเมืองสุรินทร์ ในของสุดท้ายนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อคนเมืองสุรินทร์นะครับโค้งสุดท้าย วันเด่นไฟไหม้รถทั้งคันนะครับ ทะเบียนรถจำได้คักนะครับ ทะเบียนรถนะครับในวันที่ สิบหกสิงหาคมนะครับก็มีสาม เก้าเจ็ดเก้านะครับทะเบียนรถนะครับ เลขจุดธูปก็มีหนึ่งเก้าสาม เป็นเลขสามตัวกับสามเก้าเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเก้าสองตัวกับสามเก้าเจ็ดเก้านะครับก็วาง เอฟ ซี และทำส้มทุกท่านคนที่กินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ยุติในเพียงซ้ำนี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ